สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Nui Gril Channel ค่ะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปเบื้องหลังการถ่ายรายการ On the Read นะคะที่ไปร่วมกับการฝึกงานเนาะกับพี่ๆที่ Amarinbooks นะคะก็มีหลายคนถามมานะคะว่านุ้ยเนี่ยไปฝึกงานที่ไหน ฝึกตำแหน่งอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะก็ขอบอกกันเลยว่านุ้ยฝึกงานอยู่ที่บริษัท Amarin Printing and Publishing จำกัดนะคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับ Amarinbooks นะคะเกี่ยวกับการทำหนังสือนะคะแล้วก็ทำอยู่ในตำแหน่ง Video Content Editor นะคะก็คือการทำพวกฝ่าย Production การตัดต่อนะคะก็คืออยู่ในแผนกของ Digital Content Production นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำ On the Read เลยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril นะคะไปดูกันเลย
ไม่เป็นไรห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Nui Gril Channel นะคะวันนี้เราก็จะพามาดูเบื้องหลังรายการ On the Read นะคะ
อ่าอยู่กับใคร
อยู่กับพี่อุ้มค่ะ
อ่าพี่อุ้มนะครับพี่อุ้มครับมาช่วยน้องนุ้ยครับวันนี้
แล้วจะพาไปดูบรรยากาศเบื้องหลังนะคะของการทำงานว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ
พร้อมแล้ว
ตามไปดูกันเลย
รายการ On the Read รายการที่จะพาคุณไปเยือนร้านหนังสือสุดมีกิมมิคทุกทิศทั่วไทย พื้นที่และสังคมการอ่านต่างๆ นำทีมโดยพิธีกรสุดหล่ออย่างพี่อุ้ม พร้อมทีมงานที่ออกเดินทางกันทุกสิ้นเดือน สามารถเข้าไปรับชมรายการและกดปุ่ม subscribe ช่อง Amarin Book จะได้ไม่ตกรถกันนะคะทุกคน On the Read อี พี สอง จะพาทุกคนไปเยือนร้านหนังสือเก่าแก่ นั่นคือร้านนายอิน สาขาท่าพระจันทร์ ที่มีเรื่องราวมากมายยาวนานมาถึง ยี่สิบแปด ปี รับชมเบื้องหลังคลิปนี้ในช่อง Nui Gril Channel แล้ว อย่าลืมไปรอรับชมรายการเต็ม ที่อัดแน่นไปด้วยสาระได้ที่ช่อง Amarin Book นะคะ
ครับด้านขวาที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือร้านนายอินสาขาท่าพระจันทร์ร้านนายอินสาขาแรกที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบแปด ปีนะครับปัจจุบัน ปีหนึ่งไปนั่งอยู่ที่ไม่ไม่ต้องเดินทางมานั่งดูว่าการร้านหนังสือตอนนี้มันเป็น
ค่ะ ซึ่งในรายการ On the Read อี พี นี้นะคะ เราแล้วก็น้องหมิงหมิงนะคะ นอกจากจะไปดูเบื้องหลังในการถ่ายทำนะคะ ช่วยเก็บ footage นะคะ แล้วก็ยังได้ไปเป็น Extra นะคะ หรือว่านักแสดงตัวประกอบแบบงงๆ เช่นกัน อยู่ดีๆ ก็ได้เข้าฉากเฉยเลย ยังไงก็รอไปติดตามรับชมกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปแวะนะคะ ร้านนายอินสาขาท่าพระจันทร์ค่ะ
นี่คือน้องหมิงหมิงนะคะ น้องฝึกงาน แต่ก็มาฝึกหาประสบการณ์ อยู่ปีสองจุฬาใช่ไหม
ใช่แล้ว
อักษรนะอักษร อักษรจะสวยอย่างนี้แหละ
โอ้ย ว่าไปว่าไป
แต่วรรณกรรมนวัตกรรมก็ไม่แพ้นะ พี่เขาเก่ง
กดไลค์กดแชร์กด
พี่ๆตั้งใจทำงานมากทุกคน
วันนี้ผมอาทิตย์ธรรมชาติและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วังหลังนะคะ แล้วก็ก็มีเอ่อพี่อุ้มก็มาถ่าย
เย้สวัสดีครับ มีใครอีกบ้างอ่ะ
แล้วก็มีมีน้องหมิงหมิงหมิงไม่ไหนเลย ก็หมิงหมิงฝึกงานนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นทำอยู่ไปทำอะไรคะเป็นตากล้อง
อ่ากล้องภาพนิ่งและวิดีโอครับผม
ที่อะไร
เสียงด้วย
ที่อะไรคะ
สกลครับผม
ที่สกลอ่าทำมากี่ปีแล้วอะแบบ
สิบสามครับผม
สิบสามประสบการณ์เยอะมาก ต่อมานะคะก็คือตอนนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับชื่อทัศน์ครับ
ทำ
ตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับ ดูแลรายการของ Amarinbooks ครับ
ค่ะแต่ก็ได้ถามว่าจบธรรมศาสตร์เหมือนกันด้วย
ใช่ใช่จบธรรมศาสตร์เนี่ยเรียนอยู่ท่าพระจันทร์
เรียนท่าพระจันทร์
ใช่
อะไรนะโครงการซี
โครงการ C ครับ รุ่น C สิบสองอ่า
ได้โอเคก็คือว่าเจอศิษย์เก่า ต่อมาคนนี้นะคะเขาบอกเลยว่า คนนี้ก็คือแบบว่าอ่ะเอ้ามาดิ <laughs> คนนี้นะคะอ่ะ พี่พี่ใจดีมาก ใจดีมากชื่ออะไรอะ
ชื่อเบสครับชื่อเบส
ชื่อเบสทำอะไรอะ <laughs> บอกตำแหน่งแล้ว
ทำเรื่อยเปื่อย
ทำได้เปื่อย
ตัดต่อ วันนี้ก็มาช่วย มาดู งานงานถ่าย กับพี่ๆเขา นะ
อืม มาเก็บ footage <laughs> ก็คือเราไปช่วยพี่เขาเก็บ footage <laughs> ใช่
ใช่
ก็คือคนเนี้ยทำตัดคลิปดีมาก หน้า
ธรรมดา
หน้าตาดีด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
หล่อมาก
อืม
เมื่อเช้าแม่เจอยังบอกว่านี่พี่เบสเหรอ หน้าเด็กมากจริง
อืมสุดยอด
ไอ้พูดจริงเลย
ความลับของการหน้าเด็ก
<laughs> คืออะไร
คือเป็นคนจิตใจดี อย่าไปเครียด หรือเครียดหยุดยิ่งแก่
อ่า
เราต้องเป็นคนใจดี
เราต้องใจดีเราไม่เครียด แล้วเป็นคนกวนๆหยอกหยอกเก่งด้วย
ไม่ต้องกวนด้วย ใช่
แต่ว่า อะไรวะ แต่ว่าก็เป็นพี่ที่แบบว่า friendly อะ
โอเค
friendly แล้วนิสัยดี
จัดไป
ใส่ดีทุ่มเทกับงานทุกอย่าง
สุดยอด
ยอด
นี่ก็เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำ On the Read อี พี สอง ร้านนายอินสาขาท่าพระจันทร์นะคะ เป็นการออกกองที่สนุกมากแล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยค่ะ เพราะเป็นการร่วมงานกับพี่ๆนะคะ ครั้งแรกของการฝึกงานนะคะ ยังไงก็ไปรอรับชมคลิปเต็มได้ที่ Amarinbooks ค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nui Gril นะคะ
ไว้คอยติดตามนะคะทุกคน บ๊ายบาย